สมาคมเครือข่ายหนังสือพิมพ์วิทยุและสื่อออนไลน์ภาคอีสานจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพสื่อท้องถิ่น เสวนาเรื่องร่วมหาทางออกวิทยุชุมชนหลังปี 2567 และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ คุณธรรมศรีอีสานจากศาสตราจารย์ดร.วิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้แก่ผู้ที่มีความประพฤติดีมีคุณธรรมและจริยธรรม ตระหนักในความสำคัญของการสื่อสาร ส่งเสริมจริยธรรมมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน และเป็นแบบอย่างในการเสียสละในการทำประโยชน์ให้กับสังคม เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2566 ที่ห้องภูผาม่าน โรงแรมขอนแก่นโฮเต็ล อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นายธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ ผู้ซอย ศาสตราจารย์ดร.รัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พัฒนาศักยภาพสื่อท้องถิ่น เสวนาเรื่องร่วมหาทางออกวิทยุชุมชนหลังปี 2567 ซึ่ง พันโทพิสิทธิ์ ชาญเจริญ นายกสมาคมเครือข่ายหนังสือพิมพ์ วิทยุและสื่อออนไลน์ภาคอีสาน และคณะกรรมการสมาคมทุกคนได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น โดยได้มีการประกอบพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ คุณธรรมศรีอีสานจากศาสตราจารย์ดร.วิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้แก่ผู้ที่มีความประพฤติดีมีคุณธรรมและจริยธรรมตระหนักในความสำคัญของการสื่อสาร ส่งเสริมจริยธรรมมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน และเป็นแบบอย่างในการเสียสละในการทำประโยชน์ให้กับสังคม โดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการของสมาคมเข้ารับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณในครั้งนี้จำนวน 20 ราย จากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลได้ให้เกียรติบรรยายพิเศษเรื่องบทบาทวิทยุภาคประชาชน ต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และในช่วงบ่ายมีการเสวนาเรื่องร่วมหาทางออกวิทยุชุมชนหลังปี 2567 สมาคมเครือข่ายหนังสือพิมพ์วิทยุและสื่อออนไลน์ภาคอีสานได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพสื่อท้องถิ่น ในประเด็นร่วมหาทางออกวิทยุชุมชนหลังปี 2567 ขึ้นเพื่อเปิดเวทีแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นให้ผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงได้ตระหนักรู้ปรับเปลี่ยนทัศนคติปรับตัวและวางบทบาทการทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อการป้องกันการแทรกแซงสื่อจาก
โฆษณาเกินความจริงหรือเปล่า
อำนาจรัฐและกลุ่มทุน
นั่นแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกก็คือของกสทช.ก็เตรียมมาอีกด้วยให้มาฟังเป็นงบประมาณมาฟังให้พวกเรามีเจ้าหน้าที่ ผมก็เลยว่าอย่างนี้ครับ ประชาชนนะไม่โง่หรอกครับ เขารู้เลยนะครับว่าอะไรโฆษณาเกินความจริง เขารู้นะครับ
ทุกวันนี้อาหารเสริมห้ามพูดว่าดีใช้ช่วยบำรุงบรรเทาบำบัดนวัตกรรมต่างๆ แล้วลงท้ายด้วยคำว่าโน้มน้าวหรือโน้มน้าว ซึ่งมันเป็นกฎหมายที่ครอบจักรวาลมาก ถ้าสมมติว่าผมเอาฝรั่งส้มมะม่วงมะละกอสตรอเบอรี่มะขามป้อมสับปะรดแอปเปิ้ล แล้วไปสกัดเย็น แล้วมาทำเป็นอาหารเสริม แล้วผมพูดว่ากินแล้วดีต่อสุขภาพ ซึ่งมันก็ดีจริงๆ ถามว่าทำไมถึงดี กินเข้าไปแล้วมันไม่ค่อยเป็นหวัดเป็นไอง่ายๆ คือภูมิต้านทานมันจะดีขึ้น ถ้าผมพูดว่ากินแล้วดีต่อสุขภาพผิดนะครับ
ที่อุบล <laughs> จำได้ครับ ขอบคุณนะครับที่ท่านได้ให้ความสำคัญมาอธิบายในวันนี้อีก วันนั้นก็ได้รับคำตอบไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ คือสืบเนื่องจากว่าเราก็ทราบดีนะครับว่าทางกสทช.เนี่ยสามารถ แก้ไข พระราชบัญญัติได้ ในหลายๆรูปแบบนะ